ฝรั่งก็สงสัยไม่น้อยนะครับว่าทำไมในโลกออนไลน์ชาวเน็ตจากทางฝั่งกัมพูชา เวลามีการถกเถียงในเรื่องแม้แต่กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ คือพอเปรียบเทียบกับไทยปุ๊บนะก็เหมือนกับว่าเขาจะให้ความเห็นในแบบว่าอยากเอาชนะให้ได้ ทีนี้ก็เหมือนกับว่าต่างชาติไปอ่านเจอเข้านะครับ ก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเหรอมีอะไรยังไง โดยก็มีความเห็นอื่นๆนะครับ ก็เข้ามาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ โดยก็มี account ของชาวกัมพูชาเองก็เข้ามาแสดงความเห็นด้วยนะเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องของความยิ่งใหญ่และก็ความภาคภูมิใจในอดีตอันรุ่งเรือง นั่นคือมุมที่รับรู้กัน แต่เพื่อนบ้านก็อาจจะไม่เข้าใจ กัมพูชาเคยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะ มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลย ขยายออกไปจนถึงจีนนู่นนะแต่พอเวลาผ่านไปผ่านไป ความยิ่งใหญ่นั้นมันค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา จนมาถึงในยุคปัจจุบันมันทำให้เราดูตามหลังประเทศอื่นๆในแถบนี้ โดยคนนี้นะก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้เข้าข้างคนประเทศเขาเท่าไหร่นะเขาก็บอกว่าผมคงต้องอธิบายเพราะว่าบางคนนะก็พวกเขายังเชื่อมั่นในความยิ่งใหญ่และก็ภูมิใจมากๆเลย นั่นจึงทำให้ ก็มีการถกเถียงกันในบางเรื่องที่กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องโดยที่มันไม่มีเหตุผลเลย บางอย่างก็อาจพอเข้าใจได้แต่บางเรื่อง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาเอาชนะกันให้ได้หมดเลย ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจพวกเขาด้วยเช่นกัน ในขณะที่บางคนนะครับก็วิเคราะห์ออกมาว่ามันเป็นเรื่องของการแข่งขันที่มีมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคอดีต ซึ่งการที่คุณเป็นชาวต่างชาติคุณก็คงไม่มีวันเข้าใจ หรือแม้แต่ผู้คนในทั้งสองประเทศในชีวิตประจำวันพวกเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้หรอก บางคนก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้คิดจะแข่งขันอะไรกันด้วยซ้ำอันที่จริงผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันบนโลกโซเชียลแล้วก็มีการสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ แต่ในชีวิตจริงนะมีคนไทยมากมาย พวกเขาก็เข้ามาเที่ยวพักผ่อนในกัมพูชา จนบ่อยครั้งก็เป็นคนไทยนี่แหละที่เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักๆเลยที่เข้ามาเที่ยวในกัมพูชามากที่สุด พวกเขาใช้ชีวิตตามปกติและก็มีความเป็นมิตรมากๆ ไม่ค่อยมีใครมาพูดถึงเรื่องราวสนทนากันบนโลกออนไลน์เลย ในขณะที่ทางฝั่งของต่างชาตินะครับ ก็ร่วมแสดงความเห็นด้วยเขาบอกว่า ฉันเข้าใจได้นะ เพราะว่าพวกเขาน่าจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญกันในภูมิภาคนี้ตั้งแต่อดีตหรือเปล่า เป็นธรรมชาติของเพื่อนบ้านและหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ก็มักจะแข่งขันเปรียบเทียบกันอยู่เสมอ แต่ดูเหมือนว่าในปัจจุบันไทยจะกลายเป็นคู่แข่งขันที่ดูแข็งแกร่ง เกินกว่าที่จะแข่งได้แล้วนะ นั่นจึงทำให้มีการพูดถึงและพยายามจะเอาชนะให้ได้ผ่านการสนทนา ต่างชาติคนต่อมาครับให้ความเห็นว่า มันเป็นเรื่องของการมองที่แตกต่าง ชาวกัมพูชาอาจจะมองว่าในอดีตอาณาจักรของพวกเขานั้นยิ่งใหญ่ในขณะที่คนไทยก็มองว่าความเป็นรัฐชาติในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่งจะมาแบ่งเขตแดนกันอย่างเป็นมาตรฐานสากลไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมาเอง มันเพิ่งเริ่มต้นไม่นาน ความยิ่งใหญ่จึงมองในมุมที่แตกต่างกัน ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าที่บางคนเข้าใจในเรื่องของความยิ่งใหญ่นะมันผ่านมาเป็นพันปีแล้วนะจะเห็นได้ว่าในชีวิตประจำวันแทบจะไม่มีใครมาพูดถึงกันเลย ผมคิดว่าคนที่ยังมาถกเถียงกันในเน็ตอยู่เนี่ยพวกเขาควรเอาจุดเด่นในเรื่องของวัฒนธรรมร่วม ออกไปชูจุดขายให้การท่องเที่ยวนั้นเฟื่องฟู และก็ทำให้พื้นที่แถบนี้น่าสนใจมากขึ้นจะดีกว่า นั่นคือสิ่งที่จะทำให้ประเทศของเขาพัฒนาได้อย่างแท้จริง ซึ่งจะยิ่งใหญ่ขึ้นได้ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ควรทำมากที่สุดนะ ดูความเห็นอื่นๆจากทางฝั่ง Reddit กันบ้างนะครับ ก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะครับ ก็พูดสนทนากันในเรื่องคล้ายๆกันนี่แหละ account หนึ่งครับเขาใช้ชื่อว่าคาเมโลนะครับ ก็เป็นความเห็นของชาวไทยเราเองนะครับที่เข้าไปตอบ สำหรับเรากัมพูชามีความรู้สึกเหมือนไม่มีใคร แต่ก็อยากเป็นใครสักคนอยากเป็น somebody และก็ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ แต่ในความเป็นจริงคือมันยังสู้ไทยไม่ได้ในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของทรัพยากร รวมไปถึงสื่อหรือโฆษณาต่างๆ ที่ประชาสัมพันธ์ให้ชาวโลกรู้จักมันก็น้อยกว่าด้วย นั่นจึงทำให้ในโลกออนไลน์จะเจอคนที่พยายามใช้ความยิ่งใหญ่ในอาณาจักรโบราณเอามาพูด เพื่อจะได้เป็นประเด็นที่น่าสนทนา โดยก็บอกว่าเป็นผู้คิดค้นดั้งเดิมในเรื่องของสถาปัตยกรรมศิลปะอะไรต่างๆที่สนทนากันนั่นแหละ แล้วก็พยายามบอกว่ามันไม่ได้เริ่มต้นอยู่ที่ประเทศไทย โดยอีกคนนึงนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับ คนนี้ก็เป็นคนบ้านเราด้วยแล้วก็เข้าไปตอบกลับให้ต่างชาติได้อ่านกันนะครับ คนนี้ก็บอกว่าฉันเป็นคนไทยแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสถาปัตยกรรมโบราณมาโดยเฉพาะเลย อันที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นความลับหรือต้องปกปิดอะไรแต่อย่างใดนะ คือสถาปัตยกรรมในแถบนี้เนี่ยทั้งในไทยยุคแรกๆเนี่ยก็ย่อมได้รับบันดาลใจมาจากอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่มาในยุคอดีตแน่นอนอยู่แล้ว ก็เช่นเดียวกับสถาปัตยกรรมของประเทศอื่นๆในแถบนี้เลยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากทางฝั่งอินเดียที่เคยยิ่งใหญ่ด้วย อันนี้ก็บอกว่าเพื่อนบ้านเองนะครับที่มองว่าอาณาจักรของเขายิ่งใหญ่ แต่ก็ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียด้วยนะก็มาจากที่อื่นๆที่เคยยิ่งใหญ่กว่านะไม่ใช่ว่าจะใหญ่มาตั้งแต่เกิดตั้งแต่โลกเพิ่งมีมนุษย์เลยทีเดียวมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะนะคือคนนี้ก็พยายามจะบอกนะครับว่า คือหลายๆอย่างอิทธิพลหลายๆอย่างนะครับมันต้องได้รับมาจากสิ่งที่เหนือกว่าในตอนนั้นอยู่แล้ว หรือว่าสิ่งที่มีอิทธิพลมากกว่า มันไม่มีทางที่จะคิดเริ่มต้นจากศูนย์ได้ทันทีอยู่ดีๆมีมนุษย์เกิดตรงนี้เลย แล้วก็คิดสถาปัตยกรรมทุกอย่างขึ้นมาเลยไม่ใช่นะมันก็มันก็มีการสืบต่อสืบทอดต่อกันมามีอิทธิพล แล้วก็ผ่านกาลเวลาช่วงยุคต่างๆมา มันไม่ใช่การลอกเลียนแบบแต่มันเป็นเหมือนกันทุกส่วนของโลกอ่ะคนนี้เขาใช้คำว่า คือมันเหมือนกันทุกส่วนของโลกเลย ก็คือจะเผยแพร่แล้วก็มีอิทธิพลต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่ได้มีความเป็นต้นฉบับอย่างแท้จริงอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง มันมีต้นฉบับลึกลงไปกว่านั้นอีกเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็พยายามจะเล่าให้ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามไปด้วยได้นะครับว่า คือคนนี้ก็พยายามบอกว่า ต่อให้มันมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ ก็ย่อมมีอาณาจักรที่เป็นต้นแบบของเขาอีกทีหนึ่งที่มาก่อนหน้านั้นอีกอยู่แล้ว ทางฝั่งของชาวต่างชาติเองนะครับ ก็เข้ามาแสดงความเห็นด้วยนะ ก็บอกว่าผมเป็นคนอเมริกันนะ ผมอาจจะไม่ได้เข้าใจแต่ทำไมคนในแถบนี้ทั้งไทยกัมพูชาลาว ถึงไม่ค่อยยอมรับเลยว่าพวกเขาต่างมีอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่มันก็แบ่งปันกันมาตั้งแต่ยุคสมัยอดีต มันไม่ได้แบ่งเป็นของใครของมันอย่างชัดเจนอะไรขนาดนั้น คือชาวอเมริกันคนนี้ก็สงสัยนะครับว่าทำไมถึงถึงยอมรับกันไม่ได้หรอว่าแบบมันก็เป็นวัฒนธรรมร่วมกัน แล้วก็บางทีอาจจะมีประวัติศาสตร์ร่วมกันมากๆซะด้วยซ้ำแล้วพอเวลาผ่านไปนะครับยุคสมัยเปลี่ยนไปด้วยความที่มันมีความชาตินิยมมากขึ้นชัดเจนว่าอันนี้คือประเทศนั้นประเทศนี้นะมันก็จะมีความชาตินิยมมากขึ้น แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันเนี่ยมันก็ต้องเอาชนะกันให้ได้นั่นก็เป็นความรู้สึกในยุคสมัยใหม่ โดยคนนี้นะครับก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะที่ประเทศใกล้เคียงกัน หรือว่าในภูมิภาคเดียวกันก็จะมีลักษณะทางวัฒนธรรมที่คล้ายกันได้ และก็แทบจะเหมือนกันมากๆซะด้วยซ้ำนะคนนี้ก็บอกว่างั้น ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่าเท่าที่ผมทราบนะ เหมือนกับว่าเขมรถูกพูดถึงว่าเคยเป็นอดีตมหาอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาอย่างช้านานตั้งแต่ยุคโบราณ นั่นคือยุคโบราณนะ พวกเขาก็เลยเชื่อว่าผู้คนในแถบเพื่อนบ้านเนี่ยก็ต้องมีเชื้อสายร่วมกันไม่มากก็น้อย ในขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าแต่ถ้าเป็นในไทยก็ไม่แน่นะ ไม่ใช่ว่าจะมีเชื้อสายจากเพื่อนบ้านอย่างเดียวนะครับ ก็คือเมืองไทยนะมีคนเชื้อสายจีนอยู่มากนั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งในประเทศที่มีคนเชื้อสายจีนมากที่สุดในโลกนี้เลยนะ ก็มีอีกความเห็นเข้ามาโต้แย้งกันเองนะครับว่าแต่สำหรับประเทศไทยก็อาจจะไม่ใช่นะ ในช่วงยุคสมัยหนึ่งก็มีคนจีนอพยพเข้ามามากเลยทีเดียว นั่นอาจจะทำให้มีเชื้อสายที่แตกต่างกันก็เป็นได้ อันนี้ก็มีส่วนนะครับ ก็ชัดเจน ถ้าเป็นคนเชื้อสายจีนก็จะอาจจะไม่ใช่คนท้องถิ่นเดิมนะครับที่อยู่มาตั้งแต่พันปีที่แล้ว ตั้งแต่อาณาจักรขอมยิ่งใหญ่อะไรแบบนั้นไม่ใช่นะ ก็เลยส่งผลให้ประชากรในยุคปัจจุบันก็อาจจะเชื้อเชื้อสายหลากหลายจนต่างกันมากๆนะครับ เมืองไทยเนี่ยหลากหลายมากที่สุดแล้ว โดยก็มีคนโต้แย้งนะครับว่าประเทศไทยเป็นอาณาจักรที่ไม่ใช่แค่มีชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง คือมีทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนที่มาจากจีนทางตอนใต้ รวมไปถึงลูกหลานพ่อค้าชาวจีนผู้มั่งคั่งมากๆก็อยู่ในไทยด้วย ความเห็นต่อมานะครับจากคนไทยเราเองนะครับก็ไปแสดงความเห็นตอบกลับให้ชาวต่างชาติได้อ่านกันนะเขาก็บอกว่าโดยส่วนตัวก็ฉันรู้สึกขอบคุณประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้งหมดอยู่นะ เพราะประเทศไทยคงไม่สามารถเป็นอย่างทุกวันนี้ได้ ถ้าปราศจากวัฒนธรรมทางอิทธิพลทั้งหมดจากเพื่อนบ้านที่หมุนเวียนสู่กันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อีกคนนะครับก็บอกว่าในฐานะที่ผมเป็นคนไทยผมก็รู้สึกว่าในชีวิตประจำวันก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปถกเถียงอะไรกันเรื่องเหล่านี้ในชีวิตจริงเลย ผมคิดว่ามันตลกนะ ที่มาทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นในมุมของคนที่ไม่ได้สนใจอะไรนะก็เป็นในมุมที่แตกต่างกันนะครับ แต่ยังไงคนที่สนใจเขาก็สนทนากันเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะ ความเห็นต่อมาครับบอกว่าเอาแบบย่อๆนะกัมพูชาเนี่ยเขามองว่าสมัยพันปีที่แล้วโอ้โหพันปี ประเทศไทยในปัจจุบันก็เป็นพื้นที่ของเขาด้วยเป็นเวลาหลายร้อยปีเลย แต่วันนี้ประเทศไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นกว่ามากๆ แล้วก็มีเรียกว่ามีอิทธิพลมากกว่ามากๆเลย นั่นก็เลยทำให้เป็นเรื่องที่ยกมาพูดคุยกันประมาณนั้นแหละ คนนี้ก็เลยบอกว่านั่นเป็นความชาตินิยมนะครับเป็นเรื่องของชาตินิยม ประวัติศาสตร์นั้นมีความซับซ้อนแล้วก็หลายแง่มุมมากๆ บางคนที่สนใจเรื่องของประวัติศาสตร์ก็มองว่าเป็นการแข่งขันที่มีมาอย่างยาวนานต้องย้อนไปหลายศตวรรษเลยทีเดียว ทั้งหมดก็เป็นความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็รวบรวมมาจากหลายเว็บไซต์ที่มีการสนทนากันเลยทีเดียวนะ คือต่างชาตินะครับก็ตั้งคำถามด้วยความสงสัยแหละว่าทำไมเวลาคอมเมนต์กันเนี่ยทำไมต้องถกเถียงกันเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอดเลย แล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ หรือถ้ารอวิดีโอถัดไปไม่ไหวสามารถกดดูที่คลิปอื่นๆใต้คลิป หรือว่าคลิปอื่นๆในช่องของผมได้เลยนะครับ กดดูที่ตรงชื่อช่องได้เลยนะท่านผู้ชมก็เลือกหัวข้อที่สนใจได้เลยนะครับ มีหลากหลายหัวข้อหลากหลายร้อยหลากหลายพันเรื่องราวนะท่านผู้ชมสามารถรับชมได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆครับสวัส